สวัสดีค่ะ เป็นงานเสื้อเข้ารูปนะคะ แขนสั้น คอ แนวงานคอสี่เหลี่ยมค่ะ กว้างไม่มากนะคะ ประมาณอยู่ประมาณเส้นคัดไหล่ ต่อเอวค่ะ ตรงนี้ไม่มีนะคะ จะเป็นด้านหน้าเนี่ยจะเป็นกระดุมห่วง ห่วงหลอกนะคะ5ห่วงติดกระดุม ด้านข้างนี่เป็นชายย้วย ด้านหลัง เป็นงานซิปหลังนะคะ ต่อเอว เกล็ดเย็บธรรมดานะคะ ด้านหลังแยกย้วยเหมือนกันนะคะ ย้วยประมาณครึ่งวง ทำอยู่ที่ไซส์ M อก 36 นิ้ว เอว 29 นิ้ว อกจริงที่ใส่ไซส์นี้นะคะ ประมาณ 32 33 อกจริงที่วัดพอดีนะคะ มาทำกันเลยค่ะ แม่แบบก๊อปมาเลยนะคะ เป็นแม่แบบปิดเกล็ดเต็มนะคะ เป็นงานเข้ารูปไซส์ M อยู่ที่ EP 253 นะคะ เป็นงานปิดเกล็ดไหล่เต็มช่างมีลงไว้ทั้งหมด 8 ไซส์นะคะ ตั้งแต่ไซส์ S จนถึง 5XL นะคะ อก 34 นิ้ว จนถึงอก 48 นิ้วนะคะ เพื่อนๆไปสร้างแม่แบบนะคะปิดเกล็ดไหล่เลยค่ะ ปิดตายนะคะ ปิดวงแขนเลยค่ะ ดูในส่วนของคอ คอความลึกจะประมาณเส้นบ่านะคะความลึก ตีมาที่ปุ่มคอค่ะ ความลึกจะอยู่ประมาณเส้นบ่านะคะ จากจุดนี้วัดเข้ามา1 เซน จะปิดคอนะคะ ได้แล้วปิดมาได้เลยค่ะ ได้แล้วนะคะ แต่งนิดนึงค่ะ ในจุดนี้เราจะปิดมาครึ่งเซนนะคะ จากเส้นที่คัดไหลนะคะปิดมาครึ่งเซน ในส่วนนี้เรากดคอลงมาครึ่งเซนค่ะ ใช้เส้นนี้นะคะ ดูในส่วนของคอหลัง จับจุดข้างคอนะคะเป็นเกณฑ์ ไล่มาค่ะ ติ๊กนะคะเราจะคัดขึ้นมาเส้นนี้เลยนะคะ เป็นงาน ซิปหลัง วัดเข้าหัวซิปนะคะ ครึ่งเซน ตีมาที่ประมาณเส้นอก เส้นนี้จะเป็นเส้นซิปนะคะ คอเขาแนวกว้างๆ ปิดไปครึ่งเซนค่ะ ตีมาทางกรอบคอนะคะ ครึ่งเซน จากปุ่มคอลงประมาณ4เซน แต่งคอนิดนึงค่ะ แขนเสื้อเป็นแขนเสื้อธรรมดานะคะ ถ้าเป็นแขนจีบเนี่ยจะต้องวัดเข้ามาประมาณเซนหนึ่ง เพราะว่าคอสี่เหลี่ยมเนี่ย ช่วงนี้เขาจะเหลือน้อยอยู่แล้วนะคะ วัดขึ้นมา1เซน ส่วนของตรงเนี้ยขยับเข้ามานิดนึงก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นแขนจีบนะคะ แต่อันเนี้ยพอดีแล้วประมาณ6เซนครึ่ง ถ้าวัดเข้ามา1เซนก็ขยับเข้ามานิดนึงค่ะ แล้วก็ตีมาตรงนี้ใหม่นิดนึง ถ้าเป็นแขนยกนะคะ อันนี้ตามแบบแขนจะเป็นเรียบๆ ด้านหน้าจะมีกระดุมห่วง ติดเป็น5ห่วงนะคะ สำหรับติดเม็ดกระดุมหลอก ต่อเอวนะคะ จากเส้นเอววัดลงมา2เซน เราจะไม่ต่อเอวสักทีเดียวนะคะเพราะดูช่วงเนี่ย เขาจะสั้นและเราจะวัดลงมา2เซน ด้านข้าง เซนครึ่ง จากเส้นเอวนะคะ การต่อก็ไม่ตายตัวนะคะขึ้นอยู่กับแบบด้วยเหมือนกัน เก็บปิดตายเลยได้ค่ะเดี๋ยวเราจะแยก ต่อเส้นนี้นะคะ ส่วนเนี้ยไม่มี ตัวเสื้อด้านหน้าเวลาวางผ้า ตรงคอเนี่ยให้ชิดกับริมผ้าเลยนะคะ เพราะถ้าเขานิดนึงเนี่ยคอเขาก็จะเปิดได้นะคะคอสี่เหลี่ยมเนี่ยจะต้องวางให้ชิดกับผ้าเลย ชายย้วย ด้านล่าง จากเอวที่ต่อนะคะ ประมาณ15เซน จะใช้แค่นี้นะคะตรงนี้ไม่มี จะโชว์ไปที่ตัวกระโปรงด้านล่างนะคะ ตรงนี้ตัดทิ้งเลยค่ะ ไซส์ M นะคะอกจริงประมาณ 32 33 เอวก็ประมาณ 27 28 นะคะ ชิ้นล่างตัดออกไปเลยนะคะ 5ห่วงนะคะ เซนครึ่ง เซนครึ่ง แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็เซนครึ่ง ตรงนี้ก็แบ่งครึ่ง แล้วก็เซนครึ่ง แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็เซนครึ่ง เป็นกระดุมห่วง5ห่วง ติดเม็ดกระดุมหลอกนะคะ กระดุมเขาจะคล้องมาฝั่งนี้ แล้วก็จะติดเม็ดกระดุมลงไป อันนี้ด้านข้าง เอว อันนี้ชิ้นหน้า ชิ้นหลัง จากเส้นเอวนะคะ วัดลง2เซน เท่ากับด้านหน้านะคะ ด้านข้างเซนครึ่ง เท่ากับด้านหน้านะคะ ตัดเลยค่ะ ชิ้นหลังเป็นเกล็ดเย็บนะคะ อันนี้เป็นแนวซิป ชิ้นหลังวางตามเกณฑ์ผ้าขึ้นมาได้เลยนะคะ2ชิ้น ชิ้นหน้า สาบนะคะเพราะว่าช่วงเนี้ยเขาเล็ก สาบจะไปเต็มไหล่เลยนะคะ สาบจะไปเต็มไหล่เลยช่วงนี้เขาเล็ก ชิ้นหลังเหมือนกันค่ะ ชิ้นหลังแค่บ่าหลังก็ได้ค่ะสาบ มาเต็มไหล่เหมือนกันนะคะ ตัดสาบเสร็จตรงนี้ตัดแยกเลยค่ะ ในจุดนี้มาร์กไว้นิดนึงนะคะ จุดเข้า ตรงเส้นคอ มาร์กไว้นิดนึงจะต้องกิ้ง อกสูงขีดไปนิดนึงค่ะ จะต้องกัดนะคะจุดนี้กับจุดนี้สำคัญ ทบผ้าอันนี้ตัด2ชิ้นนะคะทบผ้าตัด1ชิ้น ดูในส่วนของชาย ตรงนี้เป็น ซิปนะคะ ด้านข้าง ชนกันเลยค่ะ15 เซนนะคะ ถ้าชอบเล็กเล็กกว่านี้ได้นะคะตรงย้วยเนี่ย อันนี้ประมาณ6นิ้ว ถ้าชอบเล็ก5นิ้วก็ได้นะคะ อันนี้เส้นซิปนะคะซิปหลัง เดี๋ยวเราจะแยก เป็นย้วยครึ่งวง เป็นงานแขนสั้นธรรมดานะคะ แล้วก็พับมาได้เลยค่ะ แม่แบบมีสร้างไว้นะคะเป็นแขนสี่เหลี่ยม แขนหลักเซนนะคะ แขนสั้นเนี่ยตามต้องการได้เลยนะคะ อันนี้ไซส์ M 9 นิ้ว ตีตรงๆมาค่ะ ทำงานขายนะคะจากเส้นเนี้ยวัดเข้ามา2 เซน แขนด้านหน้าจะต่ำกว่าด้านหลังนะคะ เราตัดแยกได้เลยนะคะ ช่องหนึ่งประมาณ2 เซนก็ได้ค่ะ2 เซน ลองใช้เข็มหมุดกัดดูก่อนนะคะ จะใช้ประมาณครึ่งวง ถ้าเราตัด ถี่ๆประมาณอย่างเงี้ย เวลาช่วงที่เขาหัก เขาจะไม่เป็นมุมมากนะคะ จะทำให้เราโค้งไปได้ง่าย ถ้าเราตัดแบบชิ้นใหญ่ๆเนี่ย มุมเขาก็จะหัก แล้วก็วนไปเลยจ้ะ ช่องประมาณนิ้วนึงก่อนก็ได้ค่ะ กะหมุนไปเรื่อยๆก่อน จะต้องถอยลงไปนิดนึง แต่เวลากัดเสร็จเราไม่ต้องแปะสกอตเทปก็ได้ แล้วก็ใช้กิ้งเลย แล้วก็ อันนี้ก็ทิ้งไปได้เลย ตรงนี้เราไม่ต้องวัดก็ได้นะคะ เราจับ ตรงแนวเนี้ย ให้เขาเป็นเส้น เป็นเผื่อไม่ทบนะคะ เผื่อผ้า เป็นซิปหลัง เผื่อประมาณ1นิ้ว ด้านหน้าก็พับเข้าไปนะคะ ก็เผื่อมาเลยค่ะ1นิ้ว อันนี้เราก็กิ้ง แล้วก็อันนี้ก็ตัดออกไปได้เลยค่ะ วางเกณฑ์ผ้าวางไปตามเกณฑ์ผ้าธรรมดาได้เลยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะตกเฉลียงไปเอง อันนี้คือซิป อันนี้คือด้านหน้า ตรงนี้เขาจะไม่มีนะคะ ก็เริ่มจากตรงนี้ เก็บนี่เย็บนะคะ ก็จะเป็นย้วยครึ่งวง แบบประมาณนี้นะคะ จะเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆส่งแบบมา ให้ทำให้นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ